สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับ วันนี้อยากนำพระคำของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง ครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่า ขาดคำปรึกษาแผนงานต่างๆก็ล้มเหลว แต่มีที่ปรึกษาหลายคนทำให้ประสบผลสำเร็จ บทความตอนนี้ครับนำมาจากหนังสือสุภาษิตหลักการดำเนินชีวิตอย่างฉลาดครับพี่น้องที่รักครับ เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิต ทำให้มองเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาครับ เพราะว่าพระธรรมสุภาษิตเนี่ย ให้เน้นถึงเรื่องการให้คำปรึกษาเนี่ยถึงสี่ครั้งด้วยกัน คืออยู่ที่บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่สี่ บทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบแปด และบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ หก ข้อความอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับแต่จุดประสงค์ของเนื้อหาสาระเหมือนกันครับ มีเรื่องเล่าอยู่ว่าชายคนหนึ่งครับ ขี่ม้าเข้าไปในป่า เพื่อเข้าไปล่าสัตว์ครับ แต่เกิดหลงทางครับ จึงขี่ม้าลัดเลาะไปตามแม่น้ำสายหนึ่งครับ บังเอิญครับ พบกับเด็กชายเล็กๆอยู่ สองสาม คนครับ กำลังนั่งอยู่ริมน้ำครับ จึงหยุดม้าและถามว่าไอ้หนูแม่น้ำสายนี้ข้ามได้ไหม เด็กชายคนโตครับ กว่าเพื่อนเนาะ เขาก็ได้ตอบว่าข้ามได้ครับ ชายผู้หลงป่าครับ จึงชักม้าของตน ลงไปในน้ำทันทีครับ แต่พอลงไปได้หน่อยเดียวครับ ทั้งม้าและคนก็จมลงไปในสายน้ำอันนั้นครับ เขาจึงตะโกนขึ้นว่าไอ้หนู ไหนเอ็งว่าข้ามไปได้ไม่ใช่หรือ แต่นี่น้ำมันลึกมากเลยนะ เด็กชายจึงตอบกลับไปว่าก็ผมเห็นว่าเมื่อกี้นี้เป็ดมันยังข้ามไปได้เลยนี่ครับ อ่า นะครับ พี่น้องครับ พระคัมภีร์สอนว่าในการดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีครับ และในโลกนี้ไม่มีใครที่จะให้คำแนะนำที่ดีเท่ากับพระเจ้าของเราได้ครับ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บอกว่า พระองค์ทรงอัศจรรย์ยิ่งในเรื่องการให้คำปรึกษาหารือ ซึ่งปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ ยี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบเก้า ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคริสเตียนมีปัญหาคนแรกเลยที่เราต้องคิดถึงคือพระเยซูคริสต์ครับ กษัตริย์ดาวิดก็ยืนยันเช่นกันว่าพระองค์นั่นแหละครับที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่จะให้คำปรึกษาแก่เรานะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่พระคัมภีร์ห้ามเลยนะครับ คริสเตียนห้ามไปปรึกษาคนเหล่านี้เด็ดขาด นะครับก็คือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าพวกพ่อมดแม่มดหมอผีพวกทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ นะครับหรือพวกที่ไปติดต่อกับวิญญาณคนตายหรือคนทรงนะครับ เนาะหรือพวกดูดวงชะตานะครับดูฤกษ์ดูยามต่างๆเนี่ยดูฮวงจุ้ยสะเดาะเคราะห์ทำบุญเสริมบารมีสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราไม่ควรที่จะไปขอคำปรึกษาจากคนเหล่านี้ครับ นอกจากการปรึกษาหารือกับพระเจ้าเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นคริสเตียนอย่างเรา ควรปรึกษาทุกแผนงานครับ กับพระเจ้าก่อนนะครับปรึกษาโดยการอ่านพระคำของพระเจ้าอธิษฐานและนมัสการพระเจ้าคริสเตียนควรจะปรึกษาหารือกับผู้อาวุโสฝ่ายวิญญาณนะครับในคริสตจักรอาจจะเป็นศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้นำคริสตจักรหรือว่าผู้รับใช้ที่ท่านรู้จักแล้วก็สามารถไว้วางใจเขาได้ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับเราควรจะปรึกษาหารือกับพระเจ้าเป็นอันดับแรกนะครับและในขณะเดียวกันนะครับเราควรปรึกษาหารือกับพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเราหรือว่าผู้นำฝ่ายวิญญาณของเรานะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเองถ้าเรามีที่ปรึกษาที่ดีครับพี่น้องครับเราจะเติบโต และเป็นที่ถวายพระเกียรติต่อพระเจ้าครับและเราจะไม่ดำเนินชีวิตอย่างผิดพลาดแน่นอนครับ เราอธิษฐานด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เมื่อข้าพระองค์เจอความทุกข์ยากลำบากและปัญหามากมาย ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถปรึกษาพระองค์ได้ โปรดประทานหนทางและแนวทางในการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้อง และโปรดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นสอนและเป็นที่ปรึกษาในยามที่ข้าพระองค์ทั้งหลายหมด ทางที่จะเดินต่อไปข้างหน้าแต่โปรดเป็นอีกทางในการที่จะนำไปสู่น้ำพระทัยของพระเจ้า จึงขอมอบพี่น้องของเราทุกคนในการดำเนินชีวิตที่เราจะคิดถึงและปรึกษาพระองค์ก่อนจึงอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ